อ วันนี้ ไอ้จอมพลก็จะมาเล่นแรงค์กันเด้อ โดย skill นี้ที่ผมจะเอาไปนะครับ ก็จะเป็น ออสการ์ จัสติน ไฮโตะ แล้วก็ แอนดูนะครับ อันนี้ผมเน้นเป็นสายถึกนะ ถ้ามันยิงไม่เข้านะไม่เน้นฮิวเลือดนะ เน้นให้มันแบบว่ายิงไม่เข้าอะไรอย่างนี้ ก็ดีแล้วแหละ จัสตินก็จะแบบว่าดูด damage ไว้นะครับ แอนดูก็ดูด damage ถ้ามีเกราะนะ จัสตินก็ต้องมี EP แต่ว่าฮายาโตะเนี่ยมันต้องเลือดน้อยก่อนนะ ถ้าเลือดน้อยเมื่อไหร่อ่ะ มันก็จะแบบว่า <coughs> เขาเรียกว่าอะไร เจาะเกราะแรงแล้วก็ความเสียหายด้านหน้ามันจะน้อยลง ส่วนถามออสการ์มันทำไม คือจริงๆอ่ะผมจะเล่นทัศยะนะ แต่ออสการ์มันดีกว่า ถามว่ารู้ได้ไงออสการ์ดีกว่า ดู cooldown ครับ ต่างกัน2เท่า แล้วดูความสามารถครับ ออสการ์มันสามารถพุ่งแล้วทำ damage ได้ ทัศยะมันทำ damage ไม่ได้ ลองคิดดูนะครับ วันนี้ก็จะอยู่ในแผนที่ เกาะสวรรค์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะไปลงที่โรงสีนะครับ วันนี้ผมก็จะเล่นลากหัวโชว์ทุกคนนะครับ มั้ง แต่ถ้าเจอฟาร์มาสก็ฟาร์มาสไปเถอะ เพราะว่าผมได้ไปเล่นสงคราม clan มาแล้วนะครับ ก็ clan ผมก็ไม่ติดอันดับอะไรนะ ก็เล่นสนุกสนุกไปงั้นแหละ เนี่ยก็ ถามว่าทำไมผมถึงมาลงในไทยนะ ผมมาเป็นคนที่ฟาร์มแบบว่านานมาก นานจนทุกคนสามารถแบบว่านับเวลาได้ แต่ถ้ามีตัวผมก็จะหนีนะ ขอบอกไว้ก่อน ผมยังไม่อยากสู้นะ คือผมจำได้ว่าตอนที่ผมเคยหลุดเกม Free Fire มาเล่นใหม่ๆอ่ะ ผมเคยไปลงท้ายวงทุกคน แล้วตรงที่มีตัวผมมั่นใจเกินไป เชื่อไหมทุกคน ถ้ามันมีตัว มันจะเป็นสงครามการเก็บปืน ก็คือใครเก็บปืนเร็วก็เอาได้ไปเลย นั่นแหละทุกคน เอา ต้องเผื่อพุ่ง อันนี้ก็จะแหลกเลยนะ เพราะว่าผมพากคลิป ถ้าผมไม่ได้พากมันจะไม่แหลกหรอก ไม่ต้องโดดเข้าไปหรอก มีปืนอะไรแค่นั้นเอ้ย คืออะไร ผมยังไม่กล้าทำอะไรนะ ตอนนี้ผมทุลักทุเลมาก เพราะว่ากลัวมีคน คือผมจำได้มันมีวันหนึ่งที่ผมเล่น Free Fire อ่ะ มันมีตัว ผม ไม่มีปืน แล้วก็เลยวิ่งหนีเร็ว เนี่ย ไอ้คาถาเนี้ยดีมากทุกคน มันก๊อปคาถาศัตรู ไม่ดิ มันก๊อป skill ศัตรู เช่น สมมติว่ามีศัตรูแบบว่าใช้ skill เนี้ย ผมใส่ออสการ์อยู่ใช่ไหม มันก็จะก๊อปออสการ์ของผมไป ก๊อปนี่คือหมายความว่าแบบมันไม่ได้เอาไปนะ แต่ว่า มันจะใช้ออสการ์ได้เหมือนกัน แล้วประเด็นคือ skill มันอยู่แบบว่าไม่อะไรเลยนะ skill มันอยู่ยังไงมันก็อยู่อย่างนั้นอะ เดี๋ยวเอาเก็บเสียงไว้ก่อน ยังไม่อยากทิ้ง เพราะว่าเดี๋ยวผมว่าจะใช้อะไรเก็บเสียงอะ ก็คนจะเล่น AC เนอะ AC 80อะมันก็ต้องมีเก็บเสียงอะ <coughs> ถ้าไม่มีก็เล่นไม่สนุกอะดิ คือเอาความตามความเป็นจริงนะ ผมไม่ขี้เกียจหาเก็บเสียงมันใหม่ เออ อ่ะ เข้าใจแล้วเนาะ คือที่ไม่อยากทิ้งเพราะเหตุผลนี่แหละ ดูนะ เนี่ย เห็นไหมออสการ์ถ้ามันตกมาจากที่สูง มันจะไม่วิ่งต่อนะ เฮ้ย ผมอยู่ใกล้วงท้ายด้วย ดีเลยดิ ไอ้อย่างนี้เป็นปืนลากหัว มีตัว เชื่อไหมทุกคนผมว่าผมตายเลย เชื่อไหม ผมว่าผมไม่รอด อันนี้ผมก็ยอมรับ นะ ผมไม่รอดแน่นอน ผมเป็นคนที่ตื่นศัตรูมาก ศัตรูหมายความว่ายังไงก็คือพอเห็นศัตรูแล้วอะผมจะกลัว <coughs> แบบว่าไม่กล้าเข้าใส่อะ ฟาร์มาสโอเค ผมไม่เล่น อะไรทั้งนั้นละ ผมเล่นฟาร์มาส มา เก็บเสียงอะไร ไม่เอา ไปหา scope แป๊บ เดี๋ยวเจอกอซ่าเอ็กผมจะเอากอซ่าเอ็ก เพราะผมจะ <coughs> ตอนนี้ผมกำลังจะวิ่งแบบกอซ่าเอ็ก ตรงนั้น ถามว่าทำไมผมชอบกอซ่าเอ็กรู้ไหมทุกคน อยากรู้เหตุผลของผมไหมครับ อ่ะ ถ้าอยากรู้ผมบอก <coughs> ที่ผมชอบกอซ่าเอ็กมากกว่าฟาร์มารับสามอ่ะ เพราะว่า อะไรก็ไม่รู้ จบไหม <coughs> ขออภัยทุกคน เสมหะมา คือผมเป็นคนที่เล่นปืนอะไรก็ได้นะ ถ้ามี snipe ผมก็เล่น snipe ได้นะ ปืนลากหัวผมก็เล่นเป็น คือผมเล่นเป็นหลายสายไงทุกคน ผมอ่ะเป็น supporter ผมคอย support เพื่อน แต่จริงๆอ่ะในความเป็นจริงนะ ผมเป็นสายชาร์จ ใช่ ผมเป็นสายชาร์จ อุ้ยไอฉลาม นี่ชอบฉลามมาก ฉลามไอ้เนี่ยพอเวลายิงคนเนี่ยยิงอย่างแรง เขาร้องไงมีตัว มันไม่มีกระเป๋าแสบแถมให้เลยเนาะ <coughs> อันที่สองก็เป็นกอซ่า X อันที่สามก็ AWM FY ซึ่งผมจะเลือกกอซ่า X นะ หรือว่าจะเอา AWM ดีทุกคน ทุกคนคิดว่าไง แต่ผมขออนุญาตเลือก AWM นะ <coughs> เอ้ยไม่ดิผมจะเลือกอันนี้ดีกว่าว่ะกอซ่ามันแทงใจผมว่ะ คือ AW ผมขี้เกียจหากระสุนว่ะ แต่ผมจะเอาแค่ไอ้วิชาฉลามหิวโหยนะ ก้อนทุเรียนผมชอบกินทุเรียน ผมก็จะเอาก้อนทุเรียน โอเค นี่ไง เอ้ย จะโดนล่าหรือเปล่า เปิดตำแหน่งตัวเองว่ะ ทีนี้ก็อิบอายเลยดิ ของก็ยังไม่พร้อม สโคปท้าย โอเค ไปดิ แม็กท้าย เฮ้ย ทุกคนดูดิขาดอีก100 เหรียญว่ะ แต่ผมโดนล่าว่ะ อันนี้ก็อิบอายของแท้ แต่ผมมี MP5 นะ อิบอายแล้ว มันมีตัว เก็บเสียงตีน ผมเน้นอยู่ให้นานที่สุด เอาให้มันไปก่อน โอเคไปแล้ว มันเหมือนจะไปแล้ว เห็นอยู่ ฝั่งนั้น ถือปืนชาร์จ ยังไม่แน่ใจ เห็นละ เอ้า โดนลัดเฉยเลย อะไรเนี่ย โอ้ยเนาะ พี่แกไปกล่องสุดละ ผมจะเล่นไงเนี่ย AWM ไหม หืม ซ้ายมี โดนว่ะ ใจมันอยู่กับกอซ่าแล้วอะทุกคน เออจริงใจมันอยู่กับกอซ่าไปแล้วอะ คือผมไปเล่นสไนเป็นนะถามว่าสไนกับปืน AR ผมชอบอันไหนมากกว่ากันผมชอบสไนนะ แต่อันเนี้ยมันต้องเล่นปืน AR จริงๆเว้ยทุกคนเล่นแบบ มันต้องบังคับเล่นอะ คือหมายว่าผมโดนบังคับเล่นเว้ย เพราะอะไรรู้ไหมทุกคนสไนเนี่ยผมเล่นไม่เก่งเท่าเพื่อนตัวเอง เพราะอะไร เพื่อนเนี่ย มันสับอย่างกับ B2K เลยแหละ สับโคตรจะไว ไม่ทำไมนะแต่สับไวจริง อุ้ย <coughs> แป๊บนึงนะ มันมีรูตรงนี้ใช่ไหม <coughs> ขออนุญาต ในเมื่อผมใช้วิชาฉลามแล้ว มาเอาคุณนายแป๊บ เอาคุณนายเสร็จแล้วใช่ไหม โอ้ดูนะดูดีๆเด้อ ในเมื่อคุณนายมันวาร์ปได้ใช่ไหม จะลองวาร์ปดู ได้ไหมวะ เอ้ยไม่ได้วะ ต้องรออีกรอบอ่ะ มันคูลดาวน์นานยุ มันต้องมีวิธีเข้าดิวะ เชื่อไหมยังไงมันก็เข้าได้5 คน เหลือ5 คนเร็วจังวะ แต่ดีเยอะแหละเหลือ5 คน เฮ้ย หนีกัน ขออนุญาต เอาวงก่อน ไม่มั่นใจนะจะมีตัวไหม แต่เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงตีน นั่นไง เห็นละ โอ้ย เออ โดนเลย ปืนไฟ อย่างน้อยก็ ตานี้ก็สนุกอยู่ ขอจบคลิปไปแค่นี้นะครับ สุดหล่อทุกราย บายบาย